อาหารเช้า ส้มปลาน้อย อีพ่ออีแม่เอ้ย ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย แต่เอามาขั่วให้มันสุก มาทางนี้บัดนี้ ป่นกบบัดนี้ บ่หลายดอก เอาส่ำนี้ละ บักลิ้นฟ้าบัดนี้ ของแซ่บกินกับ ทางนี้ก็ส้มฟานบัดนี้ ส้มฟาน ซื้อมาแต่บึงกาฬ ซื้อนำแม่ใหญ่หมัน ลาวเปิดร้านส้มฟาน แม่ใหญ่หมัน ลาวเป็นคนบ่ขี้คร้าน ลาวหาฟานมาคั้นส้ม เปิดร้านขายหมานหมาน แม่ใหญ่หมาน จับถ่ายกินเองนี่ละ บ่มีผู้มาถ่ายให้ มาพี่น้องมากิน ผมสิถ่าย หมากลิ้นฟ้า เผาไฟ มันสิคักแท้เด้ ตบหูเจ้าของไว้ปานอาจารย์ใหญ่ว่าพุ้นนี่ มันแซ่บแฮง เฮ้ย อาหารของคนอีสานบ้านเฮา มันก็ส่ำนี้แหละครับ กินอยู่ส่ำนี้ อันนี้คือมันแนวมันแซ่บเด้ อย่างอื่นก็กินได้อยู่ดอก แต่ว่าอันมันสิแซ่บอีหลีคือพวกป่นพวกแจ่วนี่แหละนะ ขอจ้ำส้มปลาน้อยจักบาทก่อน บอกบักทินยักษ์ลงมาก็บ่มา อันนี้หมากลิ้นฟ้า เอามาแต่นา พ่อใหญ่ผา ลาวขึ้นมา หมากลิ้นฟ้า เอามาผ่า กินอยู่ท่งนา กับป่นปลา แม่นบ่ แม่ใหญ่สา โอ้ แซ่บแท้ว่าส้มปลาน้อยแหม นี่ป่นกบ ไปซื้อนำพ่อใหญ่งบ พ่อใหญ่นี่ถนัดหากบ พ่อใหญ่งบ เว้าคืนแม่นชื่อใดแน่เนาะบัด ยังแซ่บอยู่ดอกครับ อาหารอีสานบ้านเฮา ปลาแดก แจ่วบอง ป่นปลา ป่นกบ ปิ้งปลา หมกปลา น่องงัว ขั่วหนู ลาบเทา แกงบักไข่ผำ อ่อมเขียด อ่อมปู ลาบปู ป่นปู เมนูหมู่นี้มีตั้งแต่ของแซ่บๆ ทั้งนั้น คิดอยากอีกแล้ว ย้านไปหามาป่นอีกอยู่ปู บางหันให้เห็นแนวกินนะ บัดนี้เห็นคนจักหน่อย กินอาหารของบ้านๆ ของบ้านเฮา มันสิดีดี กินแล้วดี แม่นบ่ พี่น้องเอฟซี ทั้งนั่งกินแล้วลมกะวีวี กินแล้วแซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้องเอฟซี กินข้าวมื้อนี้ กินผู้เดียวอีหลี แนวกินก็ดีดี ตาหน่อยซ้ำหาให้ผี จักเมียข่อยมันคือจั่งใดบุนี่ มีแต่สระอี เว้ามาอยากซุปบักมี่ กินแต่ละที แซ่บอีหลี พี่น้อง เมื่อคืนก็พาลูกพาเมียไปเวที ร้องเพลงเทื่อนี้ คนก็เบิ่งดีดี แต่ว่าพี่น้องเอฟซี อย่าสนีเด้อ เอาคือลงใส่ละเออเนาะบัดนี้ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี ดินฟ้า ป่นกบ ป่นกบ ป่นกบน้อย กบใหม่ ดูกพลอยๆ กินแล้วซื้อหวยฮานอย เว้าค่อยๆ เดี๋ยวคนสิป้อย ข่อยแฮ่งผู้น้อย ไปไสก็ไปค่อยๆ ขับรถพอบ่อยบ่อย นี่คันแม่นส้มปลาน้อยบัดนี้ กินเข้าไปแล้วลมวีวีมาเย็นจ้อยจ้อย เอิ้นใส่เมียบัดใดมันก็ป้อย มันว่าข่อยบ่อยาก อย่ามาเอิ้นข่อย อย่าเว้ามากเด้อ เดี๋ยวมึงสิสบอย เดี๋ยวเอาเมียน้อย คันมันได้ยิน เดี๋ยวมันก็ลอยมาต่อย บ่หยังดอก เว้าค่อยๆ เลี้ยงสาวส่ำน้อย <laughs> ฝากแหน่เด้อ หมอน้อยๆ ไปร้องเพลงนำข่อย มันบ่แม่นคนดอย มันเป็นลูกข่อย หมอน้อยๆ ฝากจักหน่อย เอฟซีได้ยินก็คอมเมนต์มาค่อยๆ กินข้าวผู้เดียวบ่อยบ่อย กินแล้วเย็นจ้อยจ้อย มีแฮงท้องย่อยย่อย โอ้ย ยาวยาวสนุกเนาะ ว่าแล้วจิ อันนี้คือส้มปลาน้อย คันกินดิบนี่ระวังสวอย เราต้องไปอูไฟค่อยๆ มันจั่งบ่เป็นอันตราย โอ้ อันตราย เอิ้นหาบักห่าน้อยๆ ก็บ่เอาหูซอย โอ้ บ่เอาหูใส่ คนชื่อว่ายักษ์ แต่ว่าตัวน้อยน้อย <laughs> โอ้ย เว้าแล้วเอามือเอาแขนจับ ปวดเหง้าแขนจ้อยจ้อย กำลังน้อยหน่อย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่อยๆ เอาส่ำนี้ล่ะ พี่น้อย โอ้ ลงมาแล้ว ภาคเหยียบยาง บอกให้มาถ่ายให้ก็บ่มาถ่าย บักปอบน้อยๆ นี่คือกัน เออ มันสูธุระหลายเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไปต่อยซะก่อน